นิยายเสียง เรื่อง คนโปรดของจอมทัพ
ตอนที่สามสิบ สนามแตก เวลาบ่ายสองกว่าๆแบบเนี้ยไม่สนุกเลยกับการที่ต้องมาอยู่กลางแดดประเทศไทย โดยเฉพาะคนที่เกลียดอากาศร้อนเป็นที่สุดอย่างผม แต่ก็เพราะหน้าที่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อีก แม่งเอ๊ย ใครจัดตารางให้มาแข่งบอลบ่ายสองวะ หมดกันผิวขาวๆของกูไหม้หมดแน่ๆ พี่เด่นสบถดังลั่น เหมือนจงใจให้คนได้ยินเป็นวงกว้าง ผมว่ามันก็ดีเหมือนกัน คิดได้ไง แดดแรงขนาดเนี้ยให้กูมาวิ่งตามลูกบอล ถ้าเกิดนักกีฬาถึกๆเป็นลมขึ้นมาได้อายไปทั้งสามมหาวิทยาลัยเจ็ดมหาวิทยาลัยแน่ บ่นทำไม จอมทัพมันขาวกว่ามึงตั้งเยอะไม่เห็นมันบ่น พี่กรณ์ที่ใส่เสื้อสตาฟเดินเข้ามาตบบ่าพี่เด่นแปะๆ มึงไม่เข้าใจหรอก ไม่มีวันเข้าใจ ไอ้คนขี้โวยวายยกแขนของพี่กรณ์ขึ้นมาเขย่าแรงๆ ทำเหมือนเด็กไปได้ ได้ข่าวว่าปีสี่แล้วนะพวกพี่มันอะ เฮ้อ ไปยกถังน้ำแข็งช่วยกูดิ ไม่ต้องแล้วพี่กรณ์ ผมให้ราเชนกับธานทียกมาแล้ว พี่วาโยบอก ดี รู้จักช่วยงานบ้าง เอ้า ไอ้ฟ้า มึงยังกล้ามาอีกเหรอ ไม่อายชาวบ้านเขาหรือไง อายทำไมพี่ ไอ้ธารบอกว่าท่าล้มผมเท่มาก สีฟ้าบอกหน้าตาภาคภูมิใจ เอาจริงดิ ไอ้เชนทำหน้าอึ้งๆ ไม่ต่างจากผม ไอ้เชนทำหน้าอึ้งๆ ไม่ต่างจากผม แน่นอนว่าไอ้ฟ้าถูกไอ้ธารสปอยเข้าเต็มๆ ท่าล้มมันยังกับหมาโดนรถจักรยานเบรกไม่อยู่ชน มึงโดนหลอกแล้วฟ้า เมื่อวานอะไอ้ธารยังไลน์มาเล่าให้กูฟังอยู่เลย ว่าท่าล้มมึงอะโคตรตลก แถมกางเกงยังร่นไปครึ่งตูดจนเห็นร่องดาก คนโปรดที่ยืนป้อนน้ำผมอยู่เล่าหน้าซื่อๆจนไอ้ฟ้าหน้าเหวอ ไอ้เชน มีถังน้ำแข็งให้ยกเล่นอีกไหม กูอยากยก อยากยกอีก พากูไปยกหน่อย ไอ้คนที่หลอกเขาเอาไว้ร้อนตัววิ่งวุ่นหาทางหนี มึงมานี่เลยไอ้เหี้ยธาร ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของผัวเมียเคลียร์กันไปแล้วกัน โปรด ไปนั่งดูบนสแตนไป ตรงนี้มันร้อน หน้ามึงแดงหมดแล้ว ผมขมวดคิ้วมองคนตัวเล็กอย่างหงุดหงิด โมโหที่ต้องเล่นบอลกลางแดดไม่พอ วันนี้คนมาเชียร์ก็ต้องพลอยร้อนไปด้วย เดี๋ยวถ้าไม่สบายขึ้นมาก็ยุ่งไปกันใหญ่ ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก ใส่หมวกแล้วนี่ไง เหงื่อเต็มหัวขนาดนี้บอกไม่ร้อน หนาวมากมั้ง มึงเอาน้ำอีกมั้ย อันเนี้ยไม่ค่อยเย็นและ เดี๋ยวกูไปเอาให้ นี่แหละคนโปรด มันดูแลผมดีมากๆ แบบนี้มานานแล้ว ไม่เอา กินเยอะเดี๋ยวจุก ผมบอกพร้อมขยับหมวกแก๊ปที่คุณเขาใส่เบี้ยวไปหน่อยนึงให้เข้าที่เข้าทาง หมวกใบแค่นี้จะไปบังแดดบังลมอะไรได้วะ เอ้า โปรด เฮ้ย ไทเกอร์ ลงแข่งด้วยเหรอ ใช่ ผมมองหน้าไอ้บ้านั่นตาขวาง ให้มันรู้ตัว แต่ดูเหมือนมันจะทำเป็นมองไม่เห็นผม ส่วนไอ้ตัวเล็กนี่ก็แรดนัก ดี๊ด๊าเก่งจริงๆกับคนอื่นเนี่ย งั้นแสดงว่าไทเกอร์ต้องแข่งกับสาขาเราดิ อืม แล้วเราจะเชียร์ใครล่ะเนี่ย โปรดก็เชียร์สาขาการท่องเที่ยวไปนั่นแหละ แต่ก็แอบเชียร์เราด้วยก็ได้ ได้ สู้ๆนะ ไปทำหน้าตาน่ารักใส่มันทำไม ชักจะหงุดหงิดแล้วนะ โปรด ไปเอาน้ำมาหน่อย หิวน้ำ ผมขัดขึ้น หน้าตาไม่พอใจอย่างชัดเจน ไหนเมื่อกี้บอกว่าไม่กินไง ตอนนี้กูหิว มันร้อน เออเออ รอนี่แหละ อย่าเพิ่งไปนะไทเกอร์ เดี๋ยวเราหยิบน้ำมาเผื่อ ใจดีจริงๆแม่คุณ น้ำสวัสดิการของสาขามึงอะ มึงจะเอาไปแจกคนอื่นทำไม ไม่ใช่ไม่ใช่ อันเนี้ยกูซื้อมา ซื้อเผื่อมึงกับเพื่อนๆหลายขวดเลย เดี๋ยวมานะไทเกอร์ มันอธิบายที่มาของน้ำกับผม ก่อนจะหันไปยิ้มหวานให้อีกคนแล้ววิ่งดุกดิกไปเอาน้ำ มีอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมมองหน้าผมแปลกๆ ไอ้เหี้ย หล่อแล้วจำเป็นต้องสุภาพด้วยเหรอ เป็นพระเอกมั้งไอ้ควาย ผมด่ามันในใจ มึงใช่ไหมที่รับโทรศัพท์ไอ้โปรดวันนั้นน่ะ อ๋อ คุณศูนย์เก้าสามนั่นเอง ใช่ครับ ผมเป็นคนรับ ศูนย์เก้าสามคืออะไร อ้าว ก็เบอร์คุณไม่ใช่เหรอ ไอ้โปรดไม่เมมเบอร์กูเหรอ ผมหน้าชา เกินไปไหม แม้แต่เบอร์โทรผมมันก็ไม่เมมเอาไว้ในเครื่อง หรือมันกลัวว่าใครจะเห็นว่าเป็นผมที่โทรไป คิดมากได้ไหมวะ ครับ ว่าไงนะ ผมไม่ได้ยิน มาแล้วมาแล้ว อ่ะ ไทเกอร์ เอาสปอนเซอร์ไป ขอบใจนะโปรด เราไปก่อนนะ อย่าลืมเชียร์เราล่ะ ได้เลย สู้ๆนะ ใจดีกับคนทั้งอำเภอเลยนะไอ้สัตว์ ผมหงุดหงิดที่เห็นว่ามันร่าเริงกับคนอื่น ถ้าเป็นพวกเพื่อนสนิทหรือไอ้พวกรุ่นพี่ผมไม่ว่าเลย แต่ไอ้ไทเกอร์นั่นน่ะ เป็นใครก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็โผล่เข้ามาแล้วทำตัวใกล้ชิดเหมือนรู้จักกันมาสามชาติ หงุดหงิดโว้ย ยิ่งร้อนๆอยู่ เดินหนีแม่ง เอ้า จอม มึงจะไปไหนอ่ะ ไม่เอาน้ำแล้วหรอ ไม่หิว หยังวะ เฮ้ย ไอ้จอม อย่าใส่อารมณ์ดิวะ มึงใจเย็นๆ เล่นดีๆ เรายังไม่ได้แพ้ เขานำไปแค่ลูกเดียวเอง แม่งเอ้ย ผมสบถ รู้สึกอารมณ์ไม่ดีคูณสอง ทั้งเรื่องโปรดปรานแล้วก็เรื่องบอลที่แข่งอยู่ ไอ้พวกทีมนั้นดันทำแต้มนำไปก่อนหนึ่งลูก เสียงนกหวีดจากกรรมการในสนามทำให้สติผมกลับมาวูบนึง แล้วก็เพิ่งรู้ตัวว่ากองหลังที่วิ่งตามจนบอลล้ำหน้าขึ้นมาเยอะแล้ว ไอ้จอม เล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงอย่าวิ่งขึ้นมาเยอะ ล้ำหน้ารอบที่สองแล้วนะ อืม ไอ้จอมโดนเตะขาด้วยอ่ะ ผมมองคนในสนามอย่างเป็นห่วง รู้สึกว่าการแข่งครั้งนี้ดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โทษแดดได้ไหม มันคงแรงเกินไปจนนักกีฬาอารมณ์ร้อนกันไปหมด เขาไม่ได้ตั้งใจหรอก มันแค่อุบัติเหตุ สีฟ้าพยายามปลอบผม อุบัติเหตุบ้าอะไร จงใจหาเรื่องกันชัดๆ แต่ก็ว่าไม่ได้ คนของเราก็กวนตีนใช่ย่อย ผมภาวนาให้มันเลิกหัวร้อนแล้วทำหน้าหมาใส่เขาสักที นั่น เอาอีกแล้วอ่ะ มันเตะชัดๆเลย ผมลุกพรวดขึ้น ยังไงผมก็เข้าข้างคนของผม ถึงมันจะหน้าตากวนตีน แต่มันก็ไม่เล่นสกปรกทำร้ายคนอื่นทางอ้อมแบบนี้นะ ใจเย็นๆ นั่งก่อน มันบังคนอื่น มึงดึงเสื้อกูทำไมวะ ในสนามเรื่องเรื่องกระทบกระทั่งกันอาจเกิดขึ้นได้บ้าง คราวนี้ก็เช่นกัน จอมทัพหน้าตาเอาเรื่อง กระชากคอไทเกอร์พร้อมต่อย อ้าว เฮ้ย อย่าหาเรื่องดิ อีกฝ่ายก็ใช่ย่อย คว้าหมับเข้าที่คอเสื้อคู่แข่งแทบจะทันทีเหมือนกัน อย่างไทเกอร์น่ะไม่ได้อยากจะกวนตีนคนอื่นสักเท่าไหร่ แต่เพราะจอมทัพดูหวงคนโปรดจนน่าหมั่นไส้ เขาก็เลยแหย่ๆไปจนเป็นเรื่องเป็นราว ไอ้จอมใจเย็น เด่นเข้ามาแยกทั้งคู่ออกจากกันจนสำเร็จ แต่เพราะความดูหัวรั้นของคนทั้งสองฝ่าย ทำให้ทั้งคู่จ้องตากันเขม็ง เย็นเหี้ยอะไรล่ะ ก็เห็นอยู่ว่ามันดึงเสื้อกู แล้วมึงจะทำไม ไทเกอร์ยิ้มมุมปากอย่างจงใจ เหมือนการที่ยั่วโมโหทัพเทวินได้คือชัยชนะ ไอ้เรื่องดึงเสื้อน่ะ เขาไม่ได้ตั้งใจหรอก พอดีวิ่งวิ่งอยู่แล้วสะดุดจะล้มก็เลยต้องคว้ามันเอาไว้ ไอ้เหี้ยเอ้ย จอมทัพโดนใบเหลือง เพราะกรรมการเห็นว่าเขากำลังเงื้อหมัดจะเข้าไปหาไทเกอร์ ไอ้ธารจับมันไว้ ธารนทีคว้าหมับที่แขนของจอมทัพ ก่อนที่เขาจะปล่อยหมัดใส่หน้าหล่อๆของกองหลังทีมคู่แข่ง แจกใบเหลืองผมทำไม ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทัพเทวินโวยวายใส่กรรมการ จอม จอม มึงออกไปพักก่อน ให้ไอ้วาโยลงมา มึงใจร้อนเกินไปแล้ว เด่นพยายามควบคุมสถานการณ์ ถ้าน้องร้อนแล้วเขาจะร้อนใส่อีกไม่ได้ ทั้งๆที่อยากจะเบิร์ดกะโหลกให้หน้าคว่ำ แต่มันหาเรื่องผมนะพี่ แยกก่อนแยกก่อน จะเริ่มเล่นต่อละ จอมทัพนับหนึ่งถึงสิบในใจ โฟกัสที่การแข่งขันต่อ แต่ดูเหมือนไทเกอร์จะไม่ยอมหยุด และมันหมดความอดทนตอนที่อีกฝ่ายจงใจเตะลูกบอลใส่เขาด้วยความหมั่นไส้ มึง ในสนามเกิดการแลกหมัดกันขึ้น ระหว่างจอมทัพกับไทเกอร์ ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมาก จนคนห้ามกันไม่ทัน โปรดปรานที่นั่งไม่ติดสแตนตั้งแต่แรกรีบวิ่งลงไปในสนาม โดยลืมไปสนิทว่าอยู่ในระหว่างการแข่งขัน น้องโปรดอย่าเข้าไป คนโปรดชิบหายแล้ว ทั้งสีฟ้าและวาโยวิ่งตามเข้าไปติดๆ จอม กรรมการเป่านกหวีดยาวเหยียดระงับสถานการณ์ และแจกใบแดงทั้งจอมทัพและไทเกอร์ มึงมานี่ จอมทัพกระชากคอเสื้อไทเกอร์ไปข้างสนาม ถ้าได้ใจร้อนแล้วเขาจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แม้แต่คนตัวเล็กที่วิ่งหน้าซีดเข้ามาหา พวกมึงไปเล่นต่อไป เดี๋ยวกูจัดการเอง ภาสกรบอกนักกีฬาในสนาม ตอนนี้โดนใบแดงทีมละหนึ่ง ผู้เข้าแข่งขันลดลงแต่ก็จัดว่าเท่ากันอยู่ การแข่งยังต้องดำเนินต่อไป ส่วนหมาที่ฟัดกันข้างสนาม ก็ให้มันซัดกันให้พอใจไปเลย มึงเป็นเหี้ยอะไร ไทเกอร์ถาม ต่างคนต่างเหนื่อยหอบจากการใช้กำลัง มึงยังจะถามอีกนะ หมัดหนักๆจากจอมทัพประเคนประเคนเข้าที่หน้าของอีกฝ่ายอย่างจัง จนไทเกอร์ล้มตึง แต่แทนที่จอมทัพจะหยุดกลับขึ้นคร่อมเพื่อต่อยต่อ ตอนนี้คนที่มาเชียร์บอลต้องเลิกสนใจบอลในสนามหันมาดูมวยแทน จอมทัพหยัดยืนขึ้นตัวสูง เต็มตัวเต็มความสูง ก่อนจะหอบเหมือนคนหมดแรง สภาพทั้งคู่ไม่ต่างกัน แต่ไทเกอร์ดูเจ็บหนักกว่าเพราะเสียหลักล้มลงไปก่อน ไทเกอร์ ลุกไหวไหม เจ็บไหม จอมทัพมองดูคนโปรดที่ปรี่เข้าไปช่วยประคองไทเกอร์ด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ทำไมห่วงคนอื่นมากกว่าแฟนตัวเอง ทำไมไม่ถามเขาสักคำว่าเจ็บไหม ไอ้จอม ไอ้จอม มึงจะไปไหน ทัพเทวินเดินหนีไปที่ห้องล็อกเกอร์อย่างโกรธๆ โปรดปรานยังไม่ได้สนใจเขา เพราะมัวแต่ดูแลไทเกอร์อยู่ มีเพียงแค่สีฟ้าที่วิ่งตามไป เราไม่เป็นไร ไทเกอร์บอกผมเบาๆ ท่าทางยังเจ็บน่าดู เกิดอะไรขึ้นอะไทเกอร์ ทำไมถึงทะเลาะกัน เราหมั่นไส้มัน กระทบกระทั่งกันในสนามบ่อยแหละ จนเผลอไปดึงเสื้อมันเข้าให้ สะดุดไม่ใช่หรอ เรามองอยู่ตลอด อืม ตอนนั้นมันจะล้มอะ ผมถอนหายใจ ผมน่ะเข้าใจเพราะมองเห็นทุกอย่าง กับคนอื่นน่ะมันเล่นแรงก็จริง แต่ดูเหมือนจอมทัพจะเล็งไทเกอร์เป็นพิเศษ และดันมีจังหวะที่ไทเกอร์สะดุดจะล้มไปคว้าเสื้อมันก็เลยเกิดเรื่อง ไอ้จอมมันคนใจร้อน เราขอโทษแทนมันนะไทเกอร์ ไม่เป็นไร มันทำถูกแล้ว เราก็กวนตีนมันไม่ใช่น้อย ลุกก่อน เดี๋ยวเราช่วย ผมช่วยพยุงไทเกอร์ให้ลุกขึ้น ก่อนจะมีเพื่อนเขาสองสามคนมารับช่วงต่อ โปรดไม่ไปดูเพื่อนเหรอ ใจน่ะไปกับจอมทัพแล้ว แต่คนของเราทำเขาเจ็บเอาไว้ จะให้ทิ้งไปแบบไม่รับผิดชอบเลยได้ยังไง ไปเหอะ เขาดูไม่พอใจนะที่โปรดมาห่วงเรา <laughs> ไทเกอร์ว่าแล้วขำ เฮ้อ ทำไมร้ายกันจังนะคนเรา คนโปรด สีฟ้าจอมทัพล่ะ อยู่ข้างใน แต่มึงอย่าเข้าไปเลย ปล่อยให้อารมณ์มันเย็นก่อน ทำไมอ่ะ ต่อยกำแพงจนจะแตกอยู่แล้ว ไอ้เหี้ย แล้วทำไมมึงไม่ห้ามวะฟ้า ห้ามให้มันต่อยกูแทนหรือไง ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวกูจะเข้าไป ล็อกห้องเลยนะ ห้ามให้ใครเข้ามาทั้งนั้น ไม่งั้นน่ะ กูจะให้ไอ้จอมซัดปากมึงจริงๆสักหมัดสองหมัด ผมขู่ เดี๋ยว จะเข้าไปจริงๆเหรอ แล้วถ้าไม่เข้าไปอ่ะ จะปล่อยให้กำแพงโดนทำร้ายอยู่แบบนั้นหรือไง ฟังจากเสียงแล้วอ่ะ คงได้ร้าวกันบ้างแหละ จอมทัพนะจอมทัพ สนามแตกของจริงไปเลยจ้า เราพบคนขี้หวงหนึ่งอัตรา ทุกคนอย่าเพิ่งโกรธไทเกอร์นะ เราว่าไทเกอร์ต้องมีอะไรดีๆบ้างแหละ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe นะ